สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้ป้านิตนำเสนอสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรชาวอเมริกันใช้รดน้ำสำหรับพืชในฟาร์มค่ะ สิ่งนี้ฝรั่งเรียกว่า ซีแมติกค่ะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับขนาดความกว้างของฟาร์มแต่ละฟาร์มค่ะ ว่าจะใช้ยาวขนาดไหน นั่นก็หมายถึงว่าจะมีเป็นท่อนยาวๆแบบนี้ แล้วก็จะมีล้อนะคะ ก็สามารถที่จะควบคุมเป็นอัตโนมัติได้เลยค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าตั้งเวลาเอาไว้นะคะ สิ่งนี้จะใช้รดน้ำก็ได้ ใส่ปุ๋ยหรือฆ่าหญ้าฆ่าแมลงได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นการใส่ปุ๋ย เขาก็จะใส่ปุ๋ยลงไปในถังใหญ่ๆ แล้วก็รดฟาร์มได้ค่ะ เช่นเดียวกับยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหญ้าค่ะ ส่วนเหล่านี้เป็นบ้านเกษตรกรที่ปลูกในฟาร์มนะคะ จะเห็นฟาร์มกว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวค่ะ แต่ละฟาร์มเป็นร้อยเอเคอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรของชาวอเมริกันมีความมั่นคงทางด้านการเงินค่ะ และนี่ก็คือยุ้งฉางที่เกษตรกรใช้ใส่เมล็ดพืชที่เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ